อ่ะทีนี้ฟังนะครับป สองทับสองนะครับ วันที่ สิบห้า เดือน สิบ นะครับ คาบเรียนที่ สิบ นะครับ วันนี้จะมาวาดลายเส้นนะครับ วาดธงชาติ ให้วาดแค่ ห้า ธงนะครับ คัดเลือกจากรูปที่อยู่ในทีวี เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูนะครับ ทีนี้มาดูครับ เวลาเราวาด คุณจะใช้กระดาษใหม่นะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็กดเปิด ทีนี้พอเรากดเปิดครับ เราจะวาดธงมันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ก็คือเส้นตรงนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณทำธงอินโดแบบนี้ อินโดนีเซียนะครับ ขีดเส้นตรงแบบนี้นะครับหนึ่งแบบนี้ก็ได้ นี่คืออินโดนะครับปึ๊บ แล้วก็เติมสีด้วยเวทมนต์นี่ครับ นี่จบหนึ่งธงครับ ถ้าคุณใช้รูปร่างตัวนี้นะครับ นี่รูปร่างก็จะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมครับ บางอันก็อาจจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็เลือกสีดำฝั่งนี้นะครับ เธอสังเกตครูดึงจากตรงกลางเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมปึ๊บแล้วปล่อย อันนี้คือการหมุนนะครับ ถ้าเราคลิกหนึ่งครั้ง มันจะมีเส้นขอบเกิดขึ้น เห็นไหมครับ ถ้าคุณทำธงชาติลาว คุณก็ขีดเส้นตรงนี้เลยนะครับ ใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมก็ได้ หรือจะใช้เส้นตรงอย่างเดียวก็ได้ แล้วเราเติมสีลงไปครับ อย่างเช่นสีแดง ตรงกลางสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเข้มแบบนี้ ทีนี้วงกลมครับ เราก็ใช้ตัวใหญ่สุด แล้วก็สีขาวมาจุดแบบนี้ เห็นไหมครับ เอาทีนี้ ถ้าเวียดนามดูนะครับ บางคนอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับ รูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบตัวนี้นะ แบบแบบทึบนะครับ สีแดง แล้วกดลากแบบนี้ครับ แล้วกดหนึ่งครั้ง มันจะเติมสีให้ให้เลย ทีนี้มาที่รูปพู่กันครับ รูปดาวจะอยู่ล่างสุดเลย เห็นไหมครับ ดาวเวียดนามจะสีเหลือง เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าทำสิงคโปร์ คุณดูนะครับ ถ้าทำธงสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นอย่างนี้ อ่า เลือกรูปร่าง เส้นนี้ สีดำ สิงคโปร์จะแตกต่างจากเพื่อนครับ เพราะว่าเขาจะมีเสี้ยวจันทร์ เสี้ยวจันทร์คืออะไร ดวงจันทร์นะครับ ดูนะ วิธีการทำดวงจันทร์ก็ไม่ยากครับ คุณตั้งใจดูดีๆก็ได้นะครับ อันดับแรกก็อันนี้เราก็เติมสีเหมือนเดิมก็คือสีแดงนะครับ ที่เป็นสิงคโปร์ แต่ทีนี้เสี้ยวจันทร์นี่ครับ เราใช้วงกลมใหญ่ แล้วเลือกสีขาว ตอนนี้มันเป็นรูปดวงจันทร์เต็มดวง ทีนี้เราใช้วงกลมเหมือนเดิม แต่ทีนี้เราใช้สีแดงครับ แล้วมาเล็งตรงนี้ กด เห็นไหมครับเสี้ยวจันทร์ ทีนี้อ่าถ้าพอมันเป็นดวงดาวครับ ดวงดาวสีอะไรสีขาว นะครับ ดวงดาวสีขาวเนี่ย ก็คือการใช้จุดนะครับ จุดสีขาวคุณจะวาดก็ได้นะครับ มีทั้งหมดห้าจุด แบบนี้ อันนี้คือสมมุติ และสุดท้ายครับก็คือธงชาติไทยเวลาคุณวาด คุณอาจจะใช้รูปร่างเหมือนเดิม ธงชาติไทยสีพื้นสุดนะครับ ก็คือสีแดง ดูนะครับ นี่ สีแดงแบบนี้ พอสีแดงเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคือสีอะไรครับ ก็คือสีขาว คุณขีดเส้น อ่ะ คุณจะขีดตัดตรงนี้นะครับ ก็คือสี ขาว นะครับ ดูนะ ปึ๊บ ขีดปั๊บ ตรงนี้ก็ ขีดตัดเลยปั๊บ ตรงกลางสีน้ำเงิน อ่ะ ทีนี้ เราค่อยมาเติมสีครับ ตรงกลางสีน้ำเงิน ตรงนี้สีขาวเห็นไหมครับ ได้เหมือนกัน และสุดท้ายก็ลงนามปากกานะครับ ว่าใครทำ อันนี้ครูปุ๊นะครับ เลือกสีก่อนนะครับ ป สองทับสอง แล้วบันทึกครับ แล้วมาดูงานเห็นไหม อย่าไปบันทึกทับงานคนอื่นนะครับ ถ้าต้องการทำอีกก็กดใหม่ ก็มีเท่านี้นะครับ